คุณผู้ชมคะพื้นที่บริเวณชายแดนจะเป็นแหล่งการทำการค้าที่คึกคักเป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยไปเยือนตลาดอินโดจีนที่จังหวัดมุกดาหารแล้ว นอกจากจะเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวแล้วนะคะ ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศ และยังเป็นแหล่งขนส่งสินค้าจาก Asean ไปสู่ประเทศรัสเซียด้วย ทางผู้บริหารของจังหวัดก็เตรียมที่จะขยายตลาดเพิ่มเติมในระดับท้องถิ่นนะคะ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางในการค้าขายในระดับภูมิภาค ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
ด้วยพื้นที่ติดกับริมแม่น้ำโขงและเป็นที่ตั้งของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เชื่อมกับเมืองสุวรรณเขตของลาว และอยู่ในเส้นทางเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตกจึงทำให้ตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารกลายเป็นแหล่งรับสินค้าขนาดใหญ่อีกแห่งในแถบประเทศอินโดจีนรวมถึงจีนอินเดียและรัสเซียด้วย นอกจากจะเป็นพื้นที่สานสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศฝั่งโขงไทยและลาวแล้วนะคะแต่ว่าที่นี่นั้นยังมีพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญและใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศอินโดจีนค่ะนั่นก็คือตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารนะคะที่ตั้งแต่มีการเปลี่ยนนโยบายเมื่อ 20 กว่าปีก่อนว่าจากการเปลี่ยนสนามรับเป็นสนามการค้าก็ทำให้ที่นี่นั้นเริ่มที่จะเป็นตลาดทั้งรับสินค้าและก็ส่งออกสินค้าในแถบประเทศอินโดจีนรวมไปถึงภูมิภาคอื่นๆค่ะซึ่งก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่นี่สามารถที่จะมีรายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ สินค้าหลากหลายประเภทถูกส่งมาที่นี่ทั้งสินค้าจากภาคอุตสาหกรรมสินค้างานฝีมือที่ปรับเข้ากับยุคปัจจุบันอย่างแท็บเล็ตโบราณสินค้าทางวัฒนธรรมและสินค้าการเกษตรเช่นกระเทียมที่เป็นจุดจำหน่ายกระเทียมที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งของประเทศก่อนส่งขายไปอย่างทั่วทุกภูมิภาค
จีนมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นจุด ท่องเที่ยว มันจะใหญ่กว่านครพนม นะครับเพราะว่าไอ้จุดนี้มันเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วที่มันบูมได้ก็เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ขายถูกกว่าที่อื่น
ในช่วงวันหยุดและเทศกาลจะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มักจะซื้อสินค้าในแบบขายส่งทำให้เศรษฐกิจคึกคักเพิ่มขึ้น ร้านขายสินค้าแต่ละแห่งต่างก็มีรายได้หลายหมื่นบาทต่อวัน
อย่างที่ขายมันเป็นขนมพวก3อย่างร้อยเป็นเกาลักอะไรเนี่ยมันมาแต่จีนมั่งมาแต่ลาวมั่ง
เราก็ไม่มีต้นทุนค่าเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย
ครับ ก็เป็นช่วงนี้มันจะเป็นคนเวียดนามเขามาส่งเองอย่างปลาหมึกเวียดนามแล้วก็เป็นปลากดปลาแห้งอย่างนี้ ครับถ้าเราไปเองมันก็จะเสียภาษีเยอะ
มีขาส่งด้วยประมาณ 20 จังหวัดในประเทศไทย ถ้าขายปลีกนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าขาจรปลีกนะประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท ค่ะ แต่ละส่งด้วยนี่ก็ประมาณ 2-3 หมื่นต่อวัน
อันนี้ในช่วงเทศกาลหรือวันปกติ
วันปกติค่ะ ถ้าวันเทศกาลนะ <laughs> เยอะกว่านั้นค่ะ
ในปี 2558 หอการค้าจังหวัดมุกดาหาร ตั้งเป้าพัฒนาเส้นทางคมนาคม ระบบโลจิสติกการขนส่งและการส่งออก เพื่อเปิดเส้นทางกรุงเทพมหานคร สู่ประตูอินโดจีน เพราะถือเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของสายตะวันออกตะวันตก ที่เชื่อมโยงจาก Asean ไปสู่ประเทศจีนตอนใต้ รองรับการใช้งานภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้มาก